รัฐบาลผู้นำแฟชั่น ใช้ภาษีประชาชน 5,164 ล้านบาท ทำนโยบายส่งเสริม Soft Power ใน 11 ด้าน กล่าวคือ เฟสติวัล ท่องเที่ยว อาหาร ศิลปะไทย ออกแบบ เกม กีฬามวย ดนตรี ภาพยนตร์ แฟชั่น และหนังสือ รัฐบาลไม่ได้บอกกล่าวความคืบหน้าของนโยบายนี้ แต่ภาพล่าสุดที่เห็นคือคณะรัฐมนตรีใส่กางเกงลายช้าง และลายประจำจังหวัด เพื่อสื่อถึง Soft Power ของสงกรานต์ในปีนี้ที่ใช้งบเกือบ 500 ล้านบาท ผมมี 2 ข้อเสนอหากจะใช้งบ 5,164 ล้านบาท อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 1. ถ้าจะทำนโยบายส่งเสริม Soft Power ต่อ หัวใจสำคัญประกอบด้วย 3 แกนหลัก แกนที่ 1 คุณภาพของเนื้อหาต้องดีจริง มีเอกลักษณ์ ตีตลาดสากลได้ ต้องเล่าเรื่องของเราให้โลกอินได้ ถ้าไทยทำแต่ของธรรมดาไม่มีเสน่ห์ไม่ทันสมัยก็ไม่มีดัง แกนที่ 2 ช่องทางและแพลตฟอร์ม ต่อให้มีของดี แต่ไม่มีคนเห็นก็ไม่เกิด Soft Power ต้องบุกตลาดใหญ่แล้วต้องรู้จักยิงเป้าให้ถูกคำว่า Soft Power จริง โลกต้องพูดถึงเราไม่ใช่ไทยพูดกันเอง และแกนที่ 3 คนต้นน้ำต้องสร้างและดันคน และทีมสร้างให้เก่งระดับโลก สนับสนุนวงการ นักร้อง นักแสดง ผู้กำกับ เชฟ และนักออกแบบ ถ้าขาดคนที่โลกยอมรับ เท่ากับงบหมดไปก็ไม่เกิดผลงาน พร้อมโรดแมป 5 ปี 2 ปีแรกวางรากฐานของจริง ปีที่ 3 และ 4 ตีตลาดโลก ส่วนปีที่ 5 เป้าหมายไทยติดอันดับ Soft Power โลก 2. เปลี่ยนงบ 5,164 ล้านบาท ลงชนบทแบบตรงเป้าพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้จริง และช่วยลดความเหลื่อมล้ำใน 6 ด้านหลัก กล่าวคือ ด้านการศึกษา ด้านชลประทานและน้ำ ด้านเกษตร ด้านสาธารณสุข ด้านหนี้สินครัวเรือน และด้านความยากจน ได้ทุนเรียน 30,000 คน ได้เน็ต 3,000 แห่ง ได้กองทุน 800 หมู่บ้าน ปลดหนี้นอกระบบ 50,000 ครัวเรือน ฝึกอาชีพ ทุนตั้งตัว 2,000 กลุ่ม รพ.สต.ทันสมัย 80 แห่ง รถพยาบาลใหม่ 200 คัน และน้ำเพื่อการเกษตรครอบคลุม 400 หมู่บ้าน โมเดลนี้เม็ดเงินลงพื้นที่จริง คนชนบทได้ ทั้งโอกาสการศึกษา สุขภาพ รายได้ ลดหนี้ ผลระยะสั้น เงินหมุนในระบบ คนมีงานมีรายได้ ผลระยะยาว ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างฐานเศรษฐกิจชนบทให้เข้มแข็ง แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นเรื่องนโยบายส่งเสริม Soft Power ของรัฐบาลอย่างไร